โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ เข็มหมุดนะครับ เข็มหมุดขัดสนิมนะครับ อันนี้ ผมเอามาทำอะไรนะครับ เข็มหมุด วันนี้ก็มีเวลาครับ ก็คือ มาเก็บสีรถหน่อยครับ มาเก็บสีรถครับ คือรถเวลาเราใช้งานนะครับ ก็ จะวิ่งบนท้องถนนนะครับ วิ่งตามรถเก๋งรถกระบะ10 ล้อบ้างนะครับ สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือสะเก็ดเม็ดหินนะครับ ยังไงก็ ต้องโดนกันทุกคันแน่ครับ ไปสังเกตที่กันชนหน้าดีๆก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นสะเก็ด โดนหินโดนอะไรครับ ก็ว่ากันไปครับ อันนี้ ผมก็มาเก็บสีครับ รถผมก็โดนสะเก็ดหินมาเหมือนกันนะครับ ก็คือ สิ่งที่ผมซีเรียสที่สุดก็คือสนิมขึ้น ตัวถังนะครับ ไอ้ขึ้นคัสซีไม่เท่าไหร่ละครับคัสซีมันหนา แต่ตัวถังเนี่ยมันปั๊มขึ้นรูปมาเนี่ยมันบางมากครับ สิ่งที่ผมซีเรียสก็คือไม่อยากให้มันเป็นสนิมครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นสนิมแล้วเราไม่เอาออกไม่ขัดออกนะครับ ก็ ปล่อยไว้นานๆครับ เหล็กบางครับแป๊บเดียวก็ผุ ซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ มีเวลาก็มา ขัดเก็บสนิมกันหน่อยนะครับ ถ้าเป็นรอยใหญ่ๆนะครับ จุดใหญ่ๆรอยใหญ่ๆครับ กระดาษทรายมันก็ลงได้นะครับ แต่ว่าอันไหนที่เป็นจุดเล็กๆประมาณมิล2 มิลเงี้ยครับ บางทีมันก็ กระดาษทรายใช้กระดาษทรายมันก็จะใหญ่ไปนะครับ มันก็ต้องเป็นวิธีอื่นนะครับ ครับก่อนที่เราจะแต้มเก็บสีนะครับ จริงๆแล้ว การทำสีเนี่ย ก่อนที่จะทำลงบนพื้นผิวเหล็กนะครับ มันก็ต้องสะอาดนะครับ ปราศจากคราบไขมันคราบฝุ่นครับคราบสนิมนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้สีนะครับ ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ ก็เป็นจุดนะครับที่ผม เพิ่งจะ ใช้ปลายเข็มหมุดนะครับ ขัดไปนะครับ เพราะว่าจุดมันเล็กนะครับ ประมาณมิลหนึ่งวงกลมนะครับ เส้นผ่านตรงกลางมิลหนึ่ง จะเอากระดาษทรายลงมันก็ใช่ที่นะครับ แล้วอันนี้จุดนี้ก็คือนานแล้วล่ะ ผมเพิ่งมาเห็น นะครับ ก็เลย ขัดเก็บ นะครับ โดยการใช้ เนี่ยครับ เข็มหมุด นะครับ ใช้ปลายมันนะครับทำความสะอาดนะครับ หลุมก่อนนะครับ หลุมที่สนิมมันขึ้นเนี่ยครับ เมื่อกี้ ก่อนนี้ผมก็ลืมถ่ายไปนะครับ อันนี้ผม ขัดสนิมออกมาแล้วโดยใช้ปลายเข็มหมุดนะครับ ขูดๆเอานะครับ ขูดๆวนๆนะครับ ซ้ายๆขวาๆ คือเอาให้ขาวเห็นเนื้อเหล็กครับ เนี่ยครับ ขูดไปเรื่อยๆครับ โดยใช้ปลายมันเนี่ยแหละครับ จนมันขาวครับ ขาวแล้วก็ เอาผ้าสะอาดๆเช็ดอีกทีนะครับ แล้วก็ ใครมีสีแต้มนะครับ ที่เป็น ขวดเล็กๆนะครับ แบบบีบครับ แบบปากกาลบคำผิดนะครับ ก็แต้มไปนะครับ คือ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผม ซีเรียสเรื่องตัวถังนะครับ สีทำให้สวยไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผม รับไม่ได้ครับกับการที่มันเป็นสนิมแล้วมันจะกินผุนะครับ อันนี้คือรับไม่ได้อย่างแรงครับ ผมไม่เน้นสวย แต่ว่าเน้นของไม่เสียหายครับ เน้นว่าให้มันอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ เพราะว่าผมนี่ถ้า ไม่มีเหตุอะไรก็คือจะไม่เปลี่ยนรถบ่อยนะครับ ไม่ว่าคันไหนนะครับ ถ้าไม่มีเหตุผลก็จะไม่เปลี่ยนรถบ่อยนะครับ ก็จะใช้ยาวๆไปเลยนะครับ ไม่อยากมานั่งผ่อนใหม่ โอเคครับ จุดเล็กๆนะครับ ก็คือปลายเข็มหมุดครับ ช่วยท่านได้นะครับ ขัดสนิม อันนี้ผมก็ ขัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เช็ดทำความสะอาดอีกทีแล้วก็จะแต้มสี โอเคครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรไอเดียอะไรก็มาแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นแล้วก็เมนต์ไว้ใน คลิปได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาต เอาสีมาแต้มก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม